โมเนื้อจรวดสาเทกกระจัดท้ายจรวดเลยท้าไปเยกกระจัยก็เตือนรู้เนื้อก่อนจะโมโยโอ้โหเกลือเกลือไม่รอเดี๋ยวไปรอดตั้งนเเทกกระจับเองไม่จะเทนะยเทแลยเทเทแลยเทลายกันลายพันไม่จะเทกระจัดเทกระจัดกหไม่ไหวเลยนี่เกือบจะไม่ได้แต่งงานแล้วแล้วคุณหมอไปสอนไก้บ้านคุณหมอบอกว่าสู้นะสู้นะอีกยกเดียววันนี้มีทิชี์ไหมไม่มีวันนี้มีแต่เสีย โบ้าพาผู้ชบมาเป็นไงบ้างวันนี้ไม่ต้่าไรนะแต่มันนาที่แทกจับอะนายก็จับเรานะแท้วก็จับนิดเดียวับไปรูแล้ว็จะขอบคุณบ้างไปนนี้ครับผมขอบคุณอาจารย์บูแล้วอาจารย์เพื่อนในคลทุกคนแล้วก็เอซีครับแล้วครูมอแล้วเียรมอมอมาเชียยบเราบ่อยไหมครับผมครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวไอชิก๋วยเตี๋ยวชามนึงก๋วยเตี๋ยวชามเดียวเราเล้ขอหอทับใจลงานน้องใจประทับใจใช่ไงนนที่ประทับใจน้องสู้แบบว่าตอนแรกก็โลนอยู่แต่ตัวน้องคุมอารมณ์ไม่ได้แต่ว่าแบบยกสุดท้ายก็แบบยกสี่ยกห้าก็กลับมาคุมอารมณ์ได้อยู่ัวน้องแบบว่าคุมอารมณ์ไม่อยู่โกรธุณหมอมั่นใจยกไหนว่าน่้าจะชนะเล้วันนี้มั่นใจก็มั่นใจอ่ะมั่นใจมั่นใจต้องแต่ยกเลข กำลังใจน้องค่ะติดตามใี้ถึงน้องฝันก็สิ่งที่ทำว่าี่เชียร์ชมเราเลยนะฝากติดตามผลงานไข่มวยโบนานะคะแล้วก็ฝากติดตามผลงานหนูด้วยค่ะขอบคุณค่ะโอเคครับผมเนี่น้ำเต้า